พระลูกชายท่านบอกให้เล่าเรื่องคุณยายเนี่ย เรื่องอะไรล่ะเราก็ฟังกันเยอะแยะแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ
อยากฟังอีกครับ
<laughs> เรื่องอะไรล่ะของคุณยายจ๊ะ เราก็ฟังบ่อยๆ เอาเรื่องอะไรล่ะ เดี๋ยวค่อยๆนึกกันเพราะว่าเฒ่าแล้วนะ <laughs> อธิธาตุของท่านเนี่ย เป็นสิ่งที่หลวงพ่อเห็นแล้วก็ยังประทับใจมาจนกระทั่งถึง ปัจจุบันนี้เนี่ย อธิธาตุของท่านเนี่ย คือพอสลายร่างเสร็จของท่านเสร็จเรียบร้อยก็ รวบรวม อธิธาตุมา ในหลายโถเหมือนกันแหละ ที่ครูไม่ใหญ่เออหลวงพ่อก็เปิดดูนะ โอ้ เอ๊เคยได้ยินนะ แต่ครูบาอาจารย์พระอาจารย์ต่างๆที่ท่านเป็น นักปฏิบัติธรรมบำเพ็ญสมณธรรม เวลาท่านมรณภาพแล้วเนี่ย พอ ชำระร่างท่านเสร็จแล้วอัฐิ ธาตุ จะเป็นพระธาตุ แตกต่างจาก อัฐิของมนุษย์ทั่วๆไป ได้ยินได้ฟังแล้วก็เคยเห็นแต่ภาพถ่ายแต่ของจริงไม่เคยไม่เคยเห็นนะจ๊ะ เห็นแต่ของพระพุทธเจ้า กับพระอรหันต์ เห็นได้ภาพ เออมันก็แตกต่างจากอัฐิทั่วไปของมนุษย์ทั่วไปนะ แต่ของคุณยายวันนั้นเปิดดู ตั้งหลายโถเนี่ย โอ้ ใหม่ๆมันก็เหมือนกับของมนุษย์ทั่วไปอย่างเงี้ย ดูก็บอก คุณยาย ก็ลำพึงกับท่านนะ คุณยายทำงี้ได้ไงเนี่ย ทีของคนอื่นเขา ยังเป็นพระธาตุ วันนี้คุณยายนี่ เป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ยอย่างนี้เราจะเอาไปโชว์เขาได้ไงเนี่ย แล้วถ้าเขาถามเราจะตอบเขาว่าไงเนี่ย โอ้แค่ไม่กี่นาทีนะ นี่มันน่ามหัศจรรย์กระทั่งจำกระทั่งในวันนี้ สำหรับคนมาใหม่ก็จะได้ รับทราบไปด้วยและช่วยกันจำด้วย เพราะน้ำฟันหลวงพ่อก็จะลืมเลือนไปเรื่อยๆคือบางชิ้นก็ใหญ่บางชิ้นก็เล็กๆ พอลำพึงเสร็จ หลังจากลำพึงไม่กี่นาทีจริงๆเห็นอยู่ชิ้นหนึ่งนะ ยาวๆยาวๆแล้วขนาดนี้ ก็เป็นชิ้นใหญ่ที่สุด โอ้โห มันน่าทึ่งมันน่ามหัศจรรย์เลย จากอัฐิธาตุธรรมดาเนี่ย เป็นทองคำนะ ขึ้นต่อหน้าต่อตาเลยนะจะขึ้นจากข้างล่าง ขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนเราเปิดม่าน ขึ้นขึ้นขึ้นอย่างเงี้ย ทอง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 เงี้ย ทั้งแท่งเลย พอชิ้นนี้เป็นกันนั่นน่ะ โอ้ ขยายไปใหญ่เลย เป็นชิ้นนู้นเป็นเป็นหมดเลย เป็นทองที่นี่เป็นแตกต่างก็ เป็นทับทิมนะ ก็ตอนแรกก็อัฐิธรรมดา เป็นรูบี้ ทับทิมแต่ว่าลักษณะก็ยังเป็นอัฐิ โครงสร้างอัฐิแต่เป็นทับทิม แล้วก็ เป็นประกายมบแมบมบแมบ ทั้งหมดเลยนะ เป็นทั้งหมดเลย แปลกดีเหมือนกัน นี่เห็นกับตาจะๆเลย หลวงพ่อว่าถ้าพวกเราไปเห็นอย่างนี้มั่งนะ จะลืมไม่ลงเลยนะ พูดกี่ทีก็ มันก็จะเห็นภาพนี้ จะชัดเจนเลย ติดหมด แปลกดีทีเดียว และเคยเอาให้สักการะที่นี่ตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ หัวหน้าชั้นจำได้ไหม
จำได้
ใครได้ได้สักการะบูชาท่านวันนั้นบ้างจ๊ะ เห็นไหมเห็นอย่างที่หลวงพ่อบอกไหมเห็นไหมจ๊ะ
เอ
เออ แปลกทีเดียวอ่ะ เออ แล้วเสร็จแล้วก็ ให้ดูได้แต่ห้ามโดน แต่แปลกนะ เห็นติดตามหน้าตามแขนของ คนที่มาสักการะบูชากัน แปลกดี บางคนก็ติดไปชิ้นหนึ่งพอคุยไปคุยไปเกิดปิติเอาไปกันใหญ่เลย เออขยายใหญ่แปลกดีเหมือนกัน แปลกมากเลยเดียว แล้วหลวงพ่อยัง เอา เอาไปหน่อยเหมือนกันห้ามคนอื่นโดนแต่ตัวเองเผลอไปโดน <laughs> แล้วก็มาให้อุปถากเขา จิ้ม โอ้ ติดกันไปหมดเลยแหละ นี่ก็เป็นเรื่องที่แปลกสำหรับ คุณยายทีเดียว วันนั้นโอ้เพราะลำพึงแท้ๆนะ ปกติคุณยายท่านจะไม่ค่อยขัดใจหลวงพ่อนะ
สา
ในทุกๆเรื่องเลย ท่านจะฆ่าฆ่า โอ้โหนี่แม้ขนาดละสังขารแล้วนะ ลำพึงกับอัฐินี่นะ ท่านยังไม่ขัดใจเลย
สา
โอ้ แปลกดีเหมือนกัน แต่ที่ก็ไปทราบของคนอื่นเขาเป็นอย่างนี้กันบ้างไหม แล้วก็เขาเห็นอย่างนี้กันบ้างเปล่าที่มันปุ๊บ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 ขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่ทองเปลวเอาไปแปะติดนะไม่ใช่นะจ๊ะ เป็นทองคำนำขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่มันขึ้น ขึ้น ขึ้นมาอย่างเงี้ย เออแปลกจัง แล้วจากโถนี้แล้วไปไปโถอื่นได้ยังไงเนี่ย ก็แปลกมากเลยเดียว ก็ลำพึงอยู่โถเนี่ย แต่โถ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  เป็นหมดทุกโถ เออแปลกดี ก็เราก็คงจะต้องดำเนินชีวิตตามรอยท่านนะจ๊ะ แต่บางเรื่องของท่านเนี่ยมันเล่ายากมันเป็นเรื่องของ การศึกษาวิชาภายในกับท่านแล้ว คือตอนแรกๆที่อยู่กับท่านก็ มันจะทึ่งมันจะอัศจรรย์ใหม่ๆตอนหลังก็คุ้น เพราะว่าอ๋อเป็นปกติของท่าน แล้วก็เลยใจก็เลยเป็นปกติพอเห็นอย่างนั้น แต่ว่ากลับกลับมาตื่นตาเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาวิชาธรรมกายกับท่าน ที่ว่า เอ๊ะ ทำไมท่านตอบคำถามของหลวงพ่อได้ทุกคำถามเลย ในเวลานั่งหลับตาอยู่ด้วยกันเนี่ย ท่านก็จะตอบได้หมด ท่านก็นั่งอยู่ตรงนั้น ตอบ แล้วถามท่านหลวงพ่อถามนี่ถามลึกนะ ถ้าถาม จะไม่ค่อยถามแบบคนทั่วๆไปก็ถามมันนะ ถามแต่ท่านก็เอามาตอบได้ ก็ถามก็ไปเรื่อยๆเช่นยกตัวอย่าง ทำไม กายทิพย์อย่างนี้ ทำไมกายพรหมอย่างนี้ ทำไมอรูปพรหมอย่างนี้ ทำไมกายธรรมต้องอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย นี่ถ้าคนอื่นไปถามท่านจะไล่ลงมาหรือเปล่าก็ไม่ถามนะ แต่นี่ก็ถาม แล้วภพไม่เป็นงี้เนี่ย แล้วไม่ต้องมีภพมารองรับงี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย โอ้เวลาท่านตอบนี่มัน สุดยอดจริงๆเลยนะ มันจะถามลึกเข้าไป เรื่อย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 เรียนรู้ ที่รู้อย่างเงี้ยมันทำให้ไม่ค่อยอยากจะเรียนอย่างอื่นนะ เพราะอย่างอื่นไม่เห็นคุยเรื่องนี้เลย แต่เนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย เพราะฉะนั้นมันยากที่จะเอามาเล่าให้ฟัง ก็เล่าให้ฟังแต่หยาบๆที่ ที่พอจะเข้าใจกันได้อย่างเห็นเช่นความกตัญญูของท่าน ระบบระเบียบของท่าน การสร้างวัดการสอนธรรมะ หรืออานุภาพของท่านบางประการ อย่างที่ ป่าสมบัติหรือ หรือหลวงตายงยุทธไล่ฟังใครต่อใครไล่ฟังจะได้เล่ามาได้อย่างเนี้ยแต่ไอ้ที่ลึกๆนี่มัน มันเล่าไม่ได้นะ มันลำบากเหมือนกันแหละอย่างนี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พระอาจารย์ท่านมาเล่าดีกว่า คือพระมหาชาตรี ธรรมสุทัสสี เปรียญธรรมเก้าประโยค